สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เจ็ดสิบ สถานีทั่วทุกภูมิภาค เสนอรายการ ใต้ร่มพระบารมี พระพันปีหลวง
สวัสดีค่ะ ขอนำคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเข้าสู่รายการใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวงค่ะ ซึ่งผลิตรายการโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เจ็ดสิบ สถานีทั่วภูมิภาคค่ะ ซึ่งวันนี้รับหน้าที่ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดอำนาจเจริญ และดิฉันจุตินัทจรุทินรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ รายการใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวงนะคะ ผลิตขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และร่วมถวายความอาลัยค่ะ พื้นที่ของจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ในช่วงแรกขอนำคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงภาพเก่าเล่าเรื่องนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่อำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่อำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งขณะนั้นเป็นพื้นที่คอมมิวนิสต์ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับราษฎรจำนวนมากค่ะ
ช่วงภาพเก่าเล่าเรื่อง
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมด้วยพระราชโอรสในหลวงรัชกาลปัจจุบัน พระราชธิดา และพระบรมวงศานุวงศ์ ได้เสด็จพระราชดำเนิน เยี่ยมเยียนราษฎรในเขตกิ่งอำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอุบลราชธานี ในสมัยนั้น ซึ่งปัจจุบันคืออำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีประชาชนกว่า สามหมื่น คนมารอรับเสด็จ วันนั้น พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมด้วยพระราชโอรส พระราชธิดา และพระบรมวงศานุวงศ์ เสด็จมาถึงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา ทรงสอบถามความทุกข์สุขของชาวบ้านอย่างใกล้ชิด และมิได้ถือพระองค์ บางช่วงได้ประทับนั่งลงกับพื้นดิน พร้อมตรัสแก่ราษฎรว่า จากนี้ต่อไป ในหมู่บ้าน เขตกิ่งอำเภอเสนางคนิคม จะสงบสุข ไม่มีภัยใดๆจะมาทำร้ายอีก ซึ่งเป็นความจริงสามารถพิสูจน์ได้ในปัจจุบัน โดยหลังจากในหลวงเสด็จกลับ คนไทยที่หลงผิดก็เริ่มกลับมามอบตัว อาวุธปืนชนิดต่างๆ ชาวบ้านในเขตภูโพนทอง ได้ทยอยนำออกมามอบให้กับทางการจนหมดสิ้น ช่วงนั้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปัญหาภัยคอมมิวนิสต์อย่างรุนแรงมาก ที่บ้านหนองทับม้า บ้านนาไร่ใหญ่ เขตอำเภอเสนางคนิคม มีการฆ่ากันตายทุกวัน มีข้าราชการ อสถูกฆ่า ชาวบ้านที่เข้าฝ่ายรัฐบาล ถูกยิงเสียชีวิต สร้างความสะเทือนใจแก่ประชาชนอย่างยิ่ง แต่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง รวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์ ก็ทรงไม่หวาดหวั่น พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอยู่จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที จึงเสด็จกลับพระตำหนักภูพานราชนิเวศ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ชาวอำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญ จึงได้สร้างอาคารสัญลักษณ์อันเป็นสถานที่ที่พระองค์เคยเสด็จ และนำมาซึ่งความผาสุกแก่ชนชาวไทย อยู่ด้านหน้าที่ว่าการอำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญในปัจจุบัน ใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวงในช่วงที่สองค่ะ ในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญอีกพื้นที่หนึ่งนะคะ ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จปฏิบัติพระราชกรณียกิจ นั่นก็คือที่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ซึ่งเป็นศูนย์ศิลปาชีพบ้านสร้างถ่อนอกอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นโครงการที่ก่อตั้งโดยพระราชดำริ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวบ้าน ผ่านงานศิลปหัตถกรรม ซึ่งปัจจุบันค่ะ ศูนย์ศิลปาชีพแห่งนี้เป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าท้องถิ่นที่น่าสนใจ ในจังหวัดอำนาจเจริญไปติดตามกันกับช่วงตามรอยพระเมตตาค่ะ
ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงตามรอยพระเมตตา
ด้วยพระเมตตาอันหาที่สุดมิได้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงอุทิศพระวรกาย พระปัญญา และพระราชหฤทัย เพื่อยกระดับชีวิตของพสกนิกรไทยทั่วทุกภูมิภาค ให้มีอาชีพ มีรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่มั่นคง บนพื้นฐานของภูมิปัญญาท้องถิ่น หนึ่งในรอยพระราชดำริอันงดงาม คือศูนย์ศิลปาชีพบ้านสร้างถ่อนอก จังหวัดอำนาจเจริญ แหล่งสืบสานงานหัตถศิลป์แห่งความพอเพียง ที่งอกงามด้วยแรงศรัทธา และความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรที่บ้านสร้างถ่อนอกตำบลสร้างถ่อน้อย อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และทรงทราบว่าราษฎรส่วนใหญ่มีฐานะยากจน รายได้จากอาชีพหลักไม่เพียงพอต่อการยังชีพ ดังนั้นเพื่อเป็นการตอบแทนคุณความดีและช่วยเหลือราษฎร จึงมีพระราชสวนี ให้จัดตั้งโครงการส่งเสริมศิลปาชีพขึ้น เพื่อเป็นการสร้างอาชีพเสริมให้กับราษฎรให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
ศูนย์ศิลปาชีพบ้านสร้างถ่อนอกในวันนี้ ยังคงเป็นแหล่งเรียนรู้และสืบสานภูมิปัญญาพื้นบ้าน ที่ผสมผสานศิลปะ ความประณีต และความศรัทธาไว้ในทุกเส้นด้าย ทุกลวดลายบนผืนผ้า นอกจากสร้างรายได้แล้ว ยังสร้างความภาคภูมิใจ ให้แก่ลูกหลานในท้องถิ่น ที่ได้สืบต่อแนวทางตามพระราชดำริของสมเด็จพระพันปีหลวงอย่างมั่นคง
ผืนป่าแห่งนี้นะครับเป็นผืนป่าแห่งประวัติศาสตร์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นไม้ต้นกฤษณาแห่งนี้นะครับต้นนี้นะครับแล้วก็ต้นนี้นะครับก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือพระองค์ท่านได้ทรงปลูกไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ถือว่าเป็นความปลาบปลื้มใจแล้วก็ทำให้พี่น้องชาวพุทธนิกรชาวตำบลสร้างถ่อน้อยนะครับได้ ประทับใจ เป็นอย่างยิ่งนะครับที่พระองค์ท่านมี พระกรุณาอย่างล้นพ้นนะครับต่อพี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญเป็นอย่างยิ่งนะครับ
เสียใจอย่างยิ่งที่สูญเสียแม่ของแผ่นดินไป แต่ก็สิสืบสานประเพณีหรืออนุรักษ์ที่ทอผ้าไหมนี่แหละคงไว้ตลอดไปค่ะ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณแห่งสมเด็จพระพันปีหลวง แผ่นดินไทยจึงเปี่ยมด้วยความงดงามของศิลป์ ความมั่นคงของชีวิต และความร่มเย็นแห่งหัวใจ พระองค์ทรงเป็นดั่งแม่ของแผ่นดิน ที่ประทับอยู่ในใจของปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์ ค่ะ ใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวงนะคะ อีกช่วงหนึ่งในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญของเราจะขอนำคุณผู้ฟังคุณผู้ชม ไปติดตามรับฟังรับชมนะคะ เสียงจากราษฎรผู้ที่เคยรับเสด็จและถวายงานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่เป็นสมาชิกของศูนย์ศิลปาชีพบ้านสร้างถ่อนอกอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญในช่วงสานต่อพระราชปณิธานค่ะ
ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงสานต่อพระราชปณิธาน
ศูนย์ศิลปาชีพบ้านสร้างถ่อนอก คือโครงการส่งเสริมอาชีพด้านศิลปาชีพในจังหวัดอำนาจเจริญ โดยเฉพาะที่บ้านสร้างถ่อตำบลสร้างถ่อน้อยอำเภอหัวตะพาน ที่รวมกลุ่มชาวบ้านทำหัตถกรรม เช่น ทอผ้าไหม เจียระไนพลอยและจักสาน เพื่อสร้างรายได้ตามพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นแหล่งเรียนรู้และจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปที่สำคัญ ตั้งอยู่ที่บ้านสร้างถ่อใน หมู่ที่ สิบสาม ตำบลสร้างถ่อน้อย อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อส่งเสริมอาชีพศิลปหัตถกรรมสร้างรายได้ให้ชุมชน โดยเฉพาะกลุ่มทอผ้าไหม เจียระไนพลอย และจักสาน มีศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน และเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เปิดให้บริการเข้าชม และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำของจังหวัดอำนาจเจริญ ศูนย์ศิลปาชีพบ้านสร้างถ่อนอก เป็นโครงการที่ก่อตั้งโดยพระราชดำริ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวบ้านผ่านงานศิลปหัตถกรรม ซึ่งปัจจุบันเป็นศูนย์รวมงานฝีมือ และแหล่งจำหน่ายสินค้าท้องถิ่นที่น่าสนใจในจังหวัดอำนาจเจริญ มีสมาชิกดำเนินงานในกลุ่มต่างๆ ตั้งแต่ก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน
ดีค่ะ แม่ชื่อแม่ซ่อนกลิ่นสุขใจ อยู่บ้านเลขที่สองแปดทับหนึ่งหมู่สิบสองบ้านโนนแคนตำบลสร้างถ่อน้อยอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญ สมาชิกศูนย์ศิลปาชีพตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยแปดสามสิบแปด
กินเหรอ
มาเยี่ยมแล้วก็ท่านก็บอกว่าให้รวมตัวกันนะ เดี๋ยวจะมีผ้าไหมส่งมา เดี๋ยวจะมีไหมเส้นไหมส่งมาให้ แล้วรวมตัวกันทำอันนี้
แล้วแม่ได้เข้าเฝ้าด้วยไหมคะตอนนั้น
ได้เข้าค่ะ ท่านมาท่านมาไอ้สร้างทอนี้ได้เข้าเฝ้า
แล้วเป็นความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครั้งแรก
ดีใจค่ะ ดีใจจนน้ำตาไหลเลยเกิดมาไม่เคยเห็น <laughs> แล้วก็ไปไปภูพานก็เฝ้า แล้วก็ไปไปกรุงเทพก็ที่ที่วัง
สวนจิตสวนจิตเลย
<laughs> นี่แหละ แล้วก็ท่านก็พาปะเยี่ยมชมอะไรชุดชุดที่ท่าน เสด็จประเทศต่างๆค่ะ
อืม
อืม
ชุดผ้าไหมสวยๆ
ให้เราเกิดแรงบันดาลใจใช่ไหมแม่
ค่ะเกิดแรงบันดาลใจ แล้วก็ทำทำเสร็จแล้วก็ ส่งไปแล้วก็ท่านก็ส่งส่งเงินมาให้มีปัจจัยก็แล้วแต่ทำ ก็แล้วแต่ทำเราฝีมือ
ทำได้เยอะได้น้อยอืม
ฝีมือเราแค่ไหน <laughs> ก็ไปตามนั้น
ค่ะแล้วแม่แม่ทำแม่ทอ ผ้าอะไรบ้างคะ
ก็มีผ้าไหมมัดหมี่
ผ้าผ้าที่เพิ่น เพิ่นมาให้เฮ็ดนั่นต้องต้องได้เฮ็ดสุสุลายนั่นล่ะว่านั่นเพิ่น
มีลายลายลายปัจจุบันถ้า
ลาย สุวรรณมาลีนะ
สุวรรณมาลีส่งออกมาลายไหนก็ทำลายนั้น
อืม
แต่ก่อน ทำลายอะไรก็ได้ทุกอย่าง
อืม
แล้วแต่แล้วแต่คนทำ
แล้วแล้วพอเรามาเป็นสมาชิกศูนย์เนี่ยเรา ชีวิตความเป็นอยู่ครอบครัวเราดีขึ้นยังไงบ้างคะแม่
ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นค่ะ
ปีแล้วไปทุ่ง
มีรายได้ยังไงบ้าง
ค่ะ
ทุ่งผ้าไหมไปขายเออมันก็ให้เงินมา
รายได้ก็ ปีละ สามครั้ง
ไว้หลายเติบอยู่
แต่
แต่ละปี
<laughs> แต่ส่งต่ำกว่า ต่ำกว่าชิ้นหนึ่งต่ำกว่าสี่เมตรส่งไม่ได้ ถ้าทำทำแบบนี้ก็ทำอย่างนั้นก็สิบเมตรสิบเมตรก็แบ่งกันคนละห้าเมตรส่ง
อืม
ถ้าทำแปดเมตรก็แบ่งกันคนละสี่เมตรก็ส่ง
แล้วแล้วตอนนี้มันทำให้ชีวิตครอบครัวความเป็นอยู่ของเรามันดีขึ้นยังไงบ้างแม่
ดีขึ้นอยู่นะบ่มีเงินก็ได้ใช้นะ
ก็ดีขึ้นอยู่ค่ะ
มีเงินใช้
เพราะว่าสองเดือนสามเดือนก็ส่งครั้งหนึ่ง
ก็มีเงิน มีเงินมีแล้วก็ท่านก็ส่งมา
นะ
ดีขึ้นก็มีเงินส่งลูกหลานไปโรงเรียน แต่ก่อนลูกยังเรียนนะ ตอนนี้ลูกก็โตหมด มีหลานมีเหลน
สวัสดีจ้า ยายนครสุขใจ อายุ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเก้าปีแล้ว บาดนี้ก็
เป็นสมาชิก
เป็นสมาชิกศูนย์ศิลปาชีพทอผ้าไหม ของ แม่ป้าหลวงเพิ่นนั่นล่ะ แต่งตั้งให้เฮ็ดยายก็จะเฮ็ดพอย้ายอยู่ดอกเพิ่นมาเฮ็ดว่าให้เฮ็ดก็ได้
เป็นยังไงมาจังไดแม่ถึงได้ไปเป็นสมาชิก
อยากเป็นเพิ่นมาว่าให้ไปเป็นม้วนกรรมการเพิ่นไปทอผ้าเด้อซั่นเพิ่นว่า เลี้ยงไหมเลี้ยงมอนกะเพิ่นสิจ่ายมาเองดอกไหมว่าซั่นมอนยายก็เลี้ยงอยู่ซุมื้อนี่ยายเก็บ ยายเก็บใบมอนบ่ไหวยายก็เลยเซา ที่กี้ก็เลี้ยงกะสาวอยู่ดอก
พระองค์ท่านเสด็จมาแล้วแม่ก็ไปเข้าเฝ้าบ่
พระ พระองค์ท่านเพิ่นเสด็จมาแม่ก็ไปเข้าเฝ้าเพิ่น
เพิ่นเพิ่นว่าจั่งใดแหน่
เพิ่นก็ว่าให้ พากันเฮ็ด พากันทำงานเด้อพากันทอผ้าไหมอย่าสิทิมอย่าสิพากันเซาเพิ่นก็ว่า พวกพวกผู้ขานี่ก็รับเอาแล้วพวกยายนี่ก็รับเอาจ้าก็เลยบ่ลืมคำเพิ่นสอนนั่นนะไปรับเสด็จก็หลายเที่ยอยู่ดอกสองสามเที่ยสี่เที่ยอยู่ เพิ่นมาไกลๆเพิ่นก็โทรบอกพวก ผู้หมวดผู้กองเพิ่นคิดฮอดเพิ่นหลายหลายเว้ามา คิดฮอดเพิ่นจะว่าสิให้บุระบวกยายก็ได้ จะแม่นเพิ่นดีคักดีแน่ว่าคุ้มครองได้เมิดโรคภัยก็บ่มีเพราะว่าบ่มีโรคมีภัยก็คือยายทอผ้าให้เพิ่นนั่นล่ะคือ ที่แม่นอยู่ม้วนเขาบ่ตำบ่า น้อยๆนุ่งก็มีไข่งอกๆแงๆเขาก็ได้มาถามยายอยู่ยายคือบ่เป็นหยังโอ้ยก็บ่เป็นหยังแล้วเพิ่นคุ้มครองแม่ยายก็ได้เว้าอยู่นะ
กับได้ทอผ้าเนาะได้ออกกำลังเนาะ
ได้ออกกำลังนำทอผ้าแล้วก็มีความสุขพร้อมเด้ ยามได้เงินก็ได้ มันบ่ขาดบ่เกินปานใดนะเงินก็ได้เพิ่นส่งมาให้
ชีวิต ชีวิตก็ดีขึ้นเนาะ
ชีวิตก็ดีขึ้น ลูกเต้าก็ดีคือกันนั่นล่ะเห็นพวกแม่ทอผ้าทอหยังก็ก็บ่ว่าจังซั่นจังซี่จะบ่เมื่อยบ่เขาก็บ่ว่าดอก แล้วแต่แม่
แล้วแม่แม่สิสืบสานต่อสิส่งต่อให้ลูกให้หลานอยู่บ่
เราแม่ก็สิสืบสานต่อให้ลูกให้หลานแล้วอยากเป็นนอดครูสอนบุญละคันดนไปน่ะนะคันมีพวกนักเรียนนักหยังมาเรียนอยู่ในศูนย์ยายก็สิฮอดสิไปสอนไปบอกเขา เสียดายเสียดายเสียดายความรู้เสียดายผ้าทอผ้าไหมนี่
สร้างอาชีพให้เราได้ตลอดชีวิตเนาะ
จ้า
แล้วลูกหลานเขาว่าจั่งใดแหน่เห็นแม่ทอผ้
ลูกหลานเขาก็ดีใจคือกันเขาเห็นแม่ทอผ้า ของทอไปขายพระราชินีก็จะมาขายนะเนาะเพิ่นเอาไปเพิ่นก็ให้เงินมานะลูกหลานเขาก็ดีใจเด้เขามาเห็นเห็นยายทอผ้า ยายมีบ่ละผ้าว่าซั่นเหลือบ่โอ้ยบ่เหลือและปาดสิ้นใดเพิ่นก็เอาไปเมิดเลยว่าจังซี่
จ้ะ
ได้สิ้นละหลายพันอยู่เพิ่นให้มานะว่ามาโอ้ยจะมันยายคิดฮอดเพิ่นเด้อคิดฮอดอีหลีอยู่
เบิ่งรูปบ่ซุมื้อนี้
มินจุมือนี่เบิ่งรูปรูปเพิ่นก็บอกให้มีดอกมีแต่อยู่ใบปฏิทินอยู่หยังจังซั่นล่ะเอามาฮอดเอาบูชา
เอามากราบบ่
เอามากราบไหว้เพิ่น
จ้ะสุดท้ายแม่อยากสิ สิฝากอิหยังหรือว่าบอกอิหยังกับคนที่เขาคนที่ทอผ้าเรื่องทอผ้านี่ให้อนุรักษ์ให้สืบสานแม่อยากบอกหยังแหน่
สุดท้าย ยายก็สิบอกเขาอยู่ดอกให้เขาสืบสานไปเห็นมันมีความสุขนะทางออกกำลังกายลูกหลาน
ในช่วงท้ายของรายการ ขอนำข้อมูลการประชาสัมพันธ์การเตรียมความพร้อม ร่วมแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ซึ่งการแต่งกายนะคะ ก็ขอให้แต่งกายด้วยชุดสุภาพสีดำที่มิดชิด สำหรับท่านชายนะคะ ขอเน้นเป็นเสื้อเชิ้ตปกสีดำหรือสีขาว ผูกเนคไทดำ กางเกงขายาวสีดำ ไม่ควรสวมกางเกงยีน แล้วก็กางเกงไม่ขาดค่ะ รองเท้านะคะ เป็นรองเท้าหุ้มส้นสุภาพ ส่วนผู้หญิงหรือสุภาพสตรีนะคะ ควรสวมใส่เสื้อแขเสื้อที่มีแขนสีดำ ไม่รัดรูป กระโปรงยาวคลุมเข่า หรือผ้าถุงสีดำค่ะ รองเท้าหุ้มส้นสุภาพ นักเรียนนักศึกษานะคะ สวมใส่เครื่องแบบที่ถูกต้องตามระเบียบค่ะ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงค่ะ เสื้อยืดคอกลม เสื้อแขนกุด กางเกงขาสั้น กระโปรงสั้น กางเกงยีน รองเท้าแตะนะคะ ข้อแนะนำเพิ่มเติมค่ะ หากท่านใดนะคะที่อาจจะไม่สะดวกในการแต่งกาย ซึ่งทางสำนักพระราชวังได้มีชุดให้ยืม ผ้าถุงให้ยืมที่จุดบริการค่ะ สิ่งที่ควรเตรียมความพร้อมนะคะ และก็ควรพกติดตัวไปด้วย นั่นก็คือ บัตรประชาชน หนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ต ยาประจำตัว น้ำดื่ม หมวก ร่มที่สีสุภาพค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ควรมีการเขียนชื่อ ที่อยู่ เบอร์โทรผู้ปกครอง ติดตัวให้กับเด็กเล็ก หรือผู้สูงอายุเพื่อป้องกันการพลัดหลงด้วยนะคะสำหรับการเดินทางและการเข้าพื้นที่ แนะนำให้ใช้บริการรถไฟฟ้า เรือ หรือจะเป็นรถเมล์ของขสมก รถชัตเทิลบัส ซึ่งจะมีบริการฟรีตามจุดต่างๆค่ะ สำหรับรถยนต์ส่วนตัวนะคะ มีที่ให้จอดแต่ไม่แนะนำค่ะ เพราะว่านะคะอาจจะไม่สะดวก แล้วก็เผื่อเวลาควรที่จะมาถึงบริเวณที่จะร่วมงานอย่างน้อย สอง ชั่วโมงค่ะ สำหรับขั้นตอนนะคะที่จะเข้าไปจุดแรกจะเป็นจุดผ่านคัดกรองนะคะ ผ่านจุดคัดกรอง แล้วก็จะเป็นจุดตรวจเครื่องแต่งกาย จุดลงนามถวายความอาลัย ณ ศาลา สหไทยสมาคม และเดินทางออกนะคะ ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่จิตอาสาเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกค่ะ ซึ่งสำนักพระราชวังนะคะ ได้ประกาศให้มีการจัดระเบียบและอำนวยความสะดวกในการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ ซึ่งเปิดให้พี่น้องประชาชนได้ สี่ ช่วงเวลานะคะ ได้แก่ช่วงที่หนึ่ง ในช่วงเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที และช่วงที่สอง เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ช่วงที่สามค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที และช่วงที่สี่ เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ สำหรับรายการใต้ร่มพระบารมีค่ะ วันนี้เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้วค่ะ วันพรุ่งนี้นะคะ ติดตามรับฟังรับชมรายการใต้ร่มพระบารมี พระพันปีหลวงได้กับสวทลำพูนนะคะ วันนี้ดิฉันจุตินัทจรุทิน และทีมงานสวทอำนาจเจริญ ขอลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เจ็ดสิบ สถานีทั่วทุกภูมิภาค เสนอรายการ ใต้ร่มพระบารมี พระพันปีหลวง